อิติบูชาจะมหาราชาสัพพสเนหาอรหังสัมมาสัมพุทโธ มามายาตรายามดีวันชัยมรสีสวัสดีลาโภนะโมพุทธายะ ติวาคพะโทพุทนังสานุตมะวะเททาสัตถิระสามะธรรมสริปุโรตานุตอะ ทูวิกโรโตคะสุโนปันสัมนระจะชาวิต โทพุทธสัมมาสัมหังระอะวาคพโสปิติอี ครับงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2565 ขอให้เพื่อนเฟซเพื่อนไลน์ทุกคนทุกท่านโชคดีนะครับ ทั้งพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทย สบายดีทั้งพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวเด้อให้โชคให้หมานเด้อผู้ใดติดตาม ช่องบ้านนาชาแนลคนระลึกชาติ ขอให้ ถือเลข3ตัว2ตัวรางวัลที่1เด้อสาธุ นี่คือเขียง และกริด และกำไลแขน ของ ปู่ศรีโคตบอง ปราบล้านช้างนครหลวงเวียงจันทร์ ใครได้ดูได้เห็นขอให้มีโชคมีลาภ สาธุ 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 ขอให้โชคดีทุกคนทุกท่านนะครับ ติดตามได้ทุกงวดนะครับ ทางช่องบ้านนาชาแนลนะครับ คนระลึกชาติ